โพสต์ครั้งหนึ่งได้เงินมากขนาดนี้ อยากรู้ไหมค่าโฆษณาบน ไอ จี ของซงเฮเคียว หนึ่งโพสต์คิดราคาเท่าไหร่ เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ มีการเปิดเผยจำนวนเงินการโพสต์ภาพของซงเฮเคียวนางเอกซุปตาของชาวเกาหลี ซึ่งเป็นจำนวนเงินที่เธอรับจากแบรนด์หรูนะครับ เฟนดิก ในการโพสต์ภาพลง อินสตาแกรม ส่วนตัวของเธอ โดยแบรนด์เฟนดิกนะครับจ่ายให้กับซงเฮเคียวมากกว่า สี่แสนห้าหมื่น เหรียญหรือประมาณ สิบสาม ล้านบาทกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับการโพสต์บนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียนะครับ อันนี้อ้างอิงจากแหล่งข่าวนะครับ เว็บไซต์ All K-pop นะครับ ซึ่งเขาเผยว่านะครับ กระเป๋าที่ซงเฮเคียวถือนะครับ ซึ่งเป็นแบรนด์ดังหรูจากอิตาลีกันเลยนะกับแบรนด์เฟนดิกนะครับ บอกได้เลยนะมันไม่ธรรมดาจริงๆนะสำหรับนางเอกซุปตาแห่งเกาหลีนะครับ และยังมีอีกหลากหลายแบรนด์นะที่เธอลงใน ไอ จี ส่วนตัวนะ แต่ละแบรนด์ก็เป็นแบรนด์แบบ Luxury นั่นเอง แอดก็เคยแอบส่องนะ แล้วเคยทำข่าวเธอไปเหมือนกันนะ ก็คือแบรนด์โชเมดนั่นเองนะ แบรนด์เครื่องประดับสุดหรูที่เธอถ่ายลง ไอ จี นั่นเองนะครับ แล้วก็รวมถึงแบรนด์เครื่องสำอางนะ บำรุงผิวที่คนไทยรู้จักนะ แล้วก็เอามาขายในประเทศไทยก็คือแบรนด์ซันวาซูนะ ซึ่งขายดีมากๆเลยนะครับ พูดง่ายๆว่าเธอเป็นเจ้าแม่พรีเซนเตอร์เลยก็ว่าได้นะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง